คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับเดินทางเข้ากระทรวงมหาดไทยวันนี้แต่ว่าก่อนเข้ากระทรวงนี้ท่านไปวัดก่อนครับไปที่วัดเบญจมบพิตรซึ่งอยู่ใกล้กับกระทรวงมหาดไทยนั่นเองนะครับไปกราบไหว้ขอพรนะครับสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับซึ่งพระองค์ท่านก็ประทานพรให้โชคดีทำงานดีๆมีความซื่อสัตย์สุจริตถือเป็นพระเมตตานะครับที่คุณอนุทินบอกว่าถือเป็นพระเมตตาในการเข้าเฝ้าในครั้งนี้นะครับบอกว่าเป็นธรรมเนียมที่ต้องมากราบนะครับ จากนั้นก็ได้เข้าสักการะศาลพระ ศาลพระชัยมงคลศาลพระการชัยศรีอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพหรือว่าพระบิดาของข้าราชการของกระทรวงมหาดไทย เจ้าตัวก็บอกว่ากระทรวงมหาดไทยยุคนี้เป็นยุคที่รัฐมนตรีเข้าใจถึงวิถีชีวิตคุณภาพชีวิตและก็มีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับมีการยกระดับขึ้นมาในทุกพื้นที่ ตรงนี้ถือว่าเป็นกระทรวงมหาดไทยที่มีรัฐมนตรีมาจากพี่น้องประชาชนจริงๆต้องเข้าถึงต้องลงไปถึงหน้างาน คงไม่ค่อยพบกันตรงนี้เท่าไหร่เราก็คงทำงานอยู่ในพื้นที่ของพวกเราอย่างมากที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้ยุคนี้ตนอยู่ที่นี่จะไม่มีคำว่าท่านไม่มีคำว่านายมีแต่พี่น้องในหมู่ข้าราชการและทำงานด้วยกันด้วยเป้าหมายเดียวกันก็คือบำบัดทุกข์บำรุงสุข นะครับแล้วก็ประชาชนต้องอุดมสมบูรณ์พูนสุขกันทั่วหน้านะครับ แล้วก็การแบ่งงานก็ต้องรอหลังจากแถลงนโยบายนะครับแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยก็จะไม่มีการแบ่งว่าสายไหนเป็นพี่เป็นน้องกันเชื่อมั่นในกันและกันตนเชื่อว่าจะไม่มีปัญหาในการทำงานการทำงานของตนจะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชนไม่มีขีดจำกัด นะครับ แล้วก็ถามถึงแนวความคิดที่จะฟื้นนโยบาย ของ ผู้ว่า ซี อี โอ ขึ้นมานะครับซึ่งไประบุไว้ใน การแถลงนโยบายเนี่ยคุณอนุทินก็บอกว่าโดยนัยยะแล้วเนี่ยการปฏิบัติเราก็รับทราบอยู่แล้วนะครับว่าผู้ว่าปัจจุบันก็คือผู้ว่า ซี อี โอ นะครับเพราะหน่วยงานราชการต่างๆในจังหวัดนี้ขึ้นอยู่กับผู้ว่า ใครมีดีตรงไหนก็เอาตรงนั้นมาเพื่อทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน นักข่าวก็ถามว่าจะไม่มีการซื้อขายตำแหน่งในยุคของคุณอนุทินใช่หรือไม่ คุณอนุทินบอกว่ามันต้องไม่มีไม่ใช่ว่าจะไม่มีและไม่เกิดขึ้น และนายกก็ได้ย้ำในเรื่องแรกๆของการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษนะครับเมื่อวันที่หกกันยายนที่ผ่านมาและคิดว่าตรงกับความตั้งใจของรัฐมนตรีทุกคน การทำงานของผมจะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไม่มีขีดจำกัดรวมทั้งเศรษฐกิจดีขึ้นด้วย นะครับด้วยนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเงินที่ใช้ในประเทศนะครับ อันนี้ก็คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับคุณผู้ชมครับ